หากเรามีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกวิธี จะช่วยให้ผู้ป่วยมีความเสี่ยงที่น้อยลง และลดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับในวันนี้นั้นเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ถูกวิธีค่ะ เคลื่อนย้ายอย่างไรให้ปลอดภัยทั้งตัวผู้ป่วยและผู้ปฏิบัติงาน ในวันนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของบทเรียนในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย หนึ่ง ทราบการปฏิบัติเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานมีการทรงตัวที่ดี สอง ทราบแนวปฏิบัติก่อนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย สาม ทราบการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่าต่างๆ ประกอบไปด้วย หนึ่ง การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่านอน สอง การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่านั่ง และ สาม การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่ายืนและเดิน สำหรับเนื้อหาที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นั้น จะเน้นไปที่การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่านอนและท่านั่งค่ะ สำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่ายืนและเดิน เราจะได้เรียนกันในหัวข้อการช่วยเดินในคลิปถัดไปค่ะ ก่อนที่เราจะไปให้การช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้ปฏิบัติงานควรมีการทรงตัวที่ดีก่อนค่ะ ดังวัตถุประสงค์ต่อไปนี้ หนึ่ง การปฏิบัติเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานมีท่าทรงตัวที่ดี การทรงตัวที่ดีนอกจากจะช่วยให้ส่วนต่างๆของร่างกายทำหน้าที่ได้ตามปกติ ลดการเมื่อยล้า การบาดเจ็บ และการใช้พลังงานที่มากเกินไปแล้ว ยังช่วยส่งเสริมให้ร่างกายมีบุคลิกภาพที่ดีด้วยค่ะ ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่บุคลากรทุกท่านควรฝึกปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเคยชิน ซึ่งมีด้วยกัน สี่ เรื่องที่สำคัญค่ะ หนึ่ง ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่แข็งแรงในการทำงาน เช่น ใช้กล้ามเนื้อสะโพก ขา แขน แทนการใช้กล้ามเนื้อหลัง เพราะกล้ามเนื้อมัดใหญ่นั้นจะทำให้เมื่อยล้าช้ากว่ากล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยท่าที่ถูกต้องคือ ท่าหลังตรง ย่อเข่า แทนการก้มหลังนั่นเองค่ะ สอง หากต้องการเคลื่อนย้ายของหนัก ให้ใช้น้ำหนักตัวในการออกแรงเคลื่อนย้ายสิ่งของนั้น โดยการดึง ลาก หรือผลักให้เคลื่อนที่แทนการออกแรงยก เพราะจะทำได้ง่ายและไม่ต้องเสียแรงงานมาก สาม ปรับความสูงของเตียงผู้ป่วยให้อยู่ในระดับเดียวกับจุดศูนย์ถ่วงของผู้ให้บริการ คือบริเวณสะดือ ขณะปฏิบัติงานให้เลื่อนผู้ป่วยมาริมเตียง เพื่อผู้ปฏิบัติจะได้ไม่ต้องเอื้อม เขย่ง หรือยืดตัวเพื่อลดการเกร็งของกล้ามเนื้อค่ะ สี่ รู้ขอบเขตของการทำงานของกล้ามเนื้อ โดยทั่วไปแล้วไม่ควรยกน้ำหนักเกิน สิบห้า กิโลกรัม และไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้ป่วยวัยผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพียงคนเดียว ควรหาผู้ช่วยเพื่อเฉลี่ยแรงยกหรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยค่ะ เมื่อผู้ปฏิบัติงานทราบถึงการทรงตัวที่ดีแล้ว เราจะต้องทราบถึงแนวปฏิบัติก่อนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ดังวัตถุประสงค์ข้อที่สอง โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ประเมินสภาพทั่วไปของผู้ป่วย ประเมินความสามารถในการเคลื่อนไหวของผู้ป่วย ผู้ป่วยแต่ละรายมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไป ฉะนั้นควรประเมินสภาพทั่วไปและความสามารถในการเคลื่อนไหวของผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมและปลอดภัยมากขึ้น สอง อุปกรณ์ที่ใช้เคลื่อนย้ายผู้ป่วย ต้องมีความคงทน สภาพพร้อมใช้งาน และสอดคล้องกับบริบทของคนไข้ในแต่ละรายค่ะ สาม รู้หลักการเคลื่อนย้ายที่ถูกต้อง ซึ่งเรากำลังจะเรียนกันในเนื้อหาบทต่อไปนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่สาม จะเป็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่าต่างๆค่ะ ซึ่งจะเป็นท่านอนและท่านั่ง โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่านอน หรือจากเตียงสู่เตียง จะใช้ในผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรือมีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวค่ะ ได้แก่ ผู้ป่วยที่ไม่รู้สึกตัว เป็นอัมพาต ผู้ป่วยที่อ่อนเพลียมาก เช่น ผู้ป่วยหลังผ่าตัด ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บในวันแรกๆ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคประสาทพิการ ผู้ป่วยเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่ต้องการให้พัก โดยห้ามทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง เช่น ผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน แจ้งผู้ป่วยให้ทราบเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่านอน สวัสดีค่ะคุณพจมาน เช้านี้อาการเป็นอย่างไรบ้างแล้วคะ ดีขึ้นไหมคะ
สวัสดีค่ะคุณพยาบาล วันนี้ยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ ยังมีเหนื่อยๆอยู่เลย
อืมโอเคค่ะ เมื่อสักครู่อาจารย์ปุริมมีแผนการรักษาเพิ่มเติมค่ะ ให้ตรวจเลือดและเอ็กซเรย์ปอด เพื่อติดตามภาวะติดเชื้อในร่างกายค่ะ หลังจากเก็บตัวอย่างเลือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะนำเปนอน พาคุณพจมานไปที่ห้องเอ็กซเรย์ค่ะ เตรียมจัดท่าผู้ป่วยโดยปรับเตียงในแนวราบเตียงมาแล้วนะคะ นำรถนอนวางชิดกับเตียงผู้ป่วย ล็อกล้อรถนอน และล็อกล้อเตียงของผู้ป่วยทุกล้อ พยาบาลคนที่อยู่หัวเตียง ทำการถอดหัวเตียง ย้ายกระปุกน้ำเกลือ หรืออุปกรณ์อื่นทางการแพทย์ พยาบาลคนที่อยู่ด้านเตียงผู้ป่วย นำข้างเตียงลง แจ้งผู้ป่วยให้ประสานมือไว้ที่อก เดี๋ยวผู้ป่วยเอามือประสานไว้ที่อกนะคะ โอเคค่ะ เลื่อนตัวผู้ป่วยมาริมเตียงที่ชิดอยู่กับรถนอน พยาบาลคนที่อยู่หัวเตียง นำหมอนออกจากศีรษะผู้ป่วย ผู้ป่วยเลื่อนตัวไปทางซ้ายนิดนึงนะคะ โอเคหมอนออกเลย โอเค พยาบาลคนที่อยู่ด้านเตียงของผู้ป่วย พลิกตะแคงตัวผู้ป่วยเข้าหาตัว โดยดึงผ้าขวางเตียงด้านล่างมาคลุมตัวผู้ป่วยไว้นะคะ เดี๋ยวผู้ป่วยตะแคงขวานิดนึงค่ะ ไม่ต้องขยับก้นนะคะ พยาบาลคนที่อยู่ด้านรถนอน นำแผ่นรองตัว สอดเข้าใต้ผ้าขวางเตียงด้านหลังตัวผู้ป่วยที่พลิกตะแคงตัวอยู่ โอเค สอดค่ะ พลิกตัวผู้ป่วยให้นอนหงาย ตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆที่ติดอยู่กับผู้ป่วย เช่น สายน้ำเกลือ ท่อเดนต่างๆ สายออกซิเจนเป็นต้น ให้คงอยู่ในสภาพปกติ กรณีผู้ป่วยหมดสติหรือไม่รู้สึกตัว ให้นำมือของผู้ป่วยประสานไว้ที่หน้าอกให้เรียบร้อยก่อนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย โอเคค่ะ เดี๋ยวนอนหงายนะคะ หงายสักครู่หนึ่งนะคะ พยาบาลคนที่อยู่ด้านรถนอน ม้วนชายผ้าปูที่นอน เข้าให้ชิดตัวผู้ป่วย โดยจับบริเวณสะโพกและหัวไหล่ของผู้ป่วยให้มั่น พยาบาลคนที่อยู่ด้านเตียงของผู้ป่วย จับยึดแผ่นสไลด์ไว้ก่อนให้สัญญาณเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เดี๋ยวผู้ป่วยตะแคงซ้ายนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นให้พยาบาลทั้งสองด้าน ส่งสัญญาณในการเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วย และเลื่อนตัวผู้ป่วยผ่านแผ่นรองตัว กรณีผู้ป่วยน้ำหนักตัวมากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม หรือผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดกระดูกสันหลัง ที่ต้องเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยพร้อมกันทุกส่วน อาจใช้ผู้ช่วยในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเพิ่ม สองถึงสาม คน แล้วแต่ความเหมาะสม โอเคค่ะ พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม เมื่อเลื่อนผู้ป่วยไปยังรถนอนเรียบร้อยแล้ว ให้พลิกตัวผู้ป่วยเล็กน้อย ดึงแผ่นรองตัวออกจากผู้ป่วย จัดท่าให้สุขสบาย ห่มผ้าให้ผู้ป่วย ดึงไม้กั้นเตียงของรถนอนขึ้น ตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆที่ติดอยู่กับผู้ป่วยให้อยู่ในสภาพปกติพร้อมใช้งาน สำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่านอน จากรถนอนสู่เตียง โดยใช้หลักการเดียวกัน ค่ะเดี๋ยวผู้ป่วยขยับตัวไปทางขวานิดนึงนะคะ ค่ะโอเคเดี๋ยวผู้ป่วยตะแคงตะแคงซ้ายนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ พับไปเลยนะคะ พร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม สำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่านั่ง เป็นการเคลื่อนย้ายที่เหมาะสมกับผู้ป่วยที่ค่อนข้างสามารถช่วยเหลือตนเองได้ มีระดับความรู้สึกตัวในระดับปกติ สามารถนั่งทรงตัวได้ แต่มีข้อจำกัดหรืออาการผิดปกติเล็กน้อย ที่ไม่สามารถเดินช่วยเหลือตนเองได้ ได้แก่ ผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกหรืออ่อนแรงช่วงล่าง ผู้ป่วยที่มีอาการอ่อนเพลีย ผู้สูงอายุหรือผู้พิการเพื่อการเคลื่อนไหวที่สะดวกมากขึ้นเป็นต้น แจ้งผู้ป่วยให้ทราบก่อนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในท่านั่ง จากนั้นนำรถเข็นมาจอดไว้ที่ข้างเตียง เข้าด้านข้างที่มีแรงของผู้ป่วย โดยทำมุม สี่สิบห้า องศากับเตียง ล็อกล้อรถเข็น พับเก็บที่วางเท้าให้เรียบร้อย เมื่อล็อกล้อและพับเก็บที่วางเท้าแล้ว อย่าลืมตรวจสอบความแข็งแรงคงทนของรถเข็น ก่อนนำตัวผู้ป่วยมานั่งทุกครั้ง จัดท่าผู้ป่วยให้นั่งอยู่ริมขอบเตียง หย่อนขาทั้งสองข้างไว้ข้างเตียง หากเตียงสูงมาก ให้ปรับระดับเตียงลดลงมา ให้เท้าของผู้ป่วยแตะพื้นได้ ใช้เข็มขัดหรือเชือกผูกเอว เพื่อง่ายต่อการเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วย พยาบาลอยู่ด้านหน้าของผู้ป่วย ย่อเข่า หลังตรง ใช้มือทั้งสองข้าง จับขอบกางเกง หรือเข็มขัดรัดเอวผู้ป่วย หากผู้ป่วยมีพยาธิสภาพที่ขา เข่า ให้ใช้เข่าดันเข่าข้างที่อ่อนแรง หรือมีพยาธิสภาพ ผู้ป่วยใช้มือข้างที่มีแรง เกาะไหล่หรือเอวของพยาบาล เมื่อได้ที่ให้ส่งสัญญาณลุกขึ้นยืน และใช้เข่าประคองขาผู้ป่วย หมุนตัวลงนั่งบนรถเข็น เดี๋ยวเอามือจับไหล่พยาบาลนะคะ แล้วลุกขึ้นยืนพร้อมกันนะคะ ยืนให้มั่นนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ ยืนมั่นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะค่อยๆหมุน ตัวนะคะ ลงเก้าอี้นะคะ พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ เมื่อผู้ป่วยนั่งบนรถเข็นเรียบร้อยแล้ว ดูแลให้เท้าของผู้ป่วยอยู่บนที่วางเท้าให้เรียบร้อย ตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆที่ติดอยู่กับผู้ป่วย ให้อยู่สภาพปกติพร้อมใช้งาน ก่อนทำการเข็นผู้ป่วยทุกครั้ง นะคะ เดี๋ยวผู้ป่วยเอาเท้าข้างขวาขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวข้างซ้ายนะคะ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยท่านั่งจากรถเข็นไปยังเตียง ใช้เทคนิคเดียวกันค่ะ นำผู้ป่วยและรถเข็นมาจอดไว้ข้างเตียง โดยเข้าทางด้านที่มีแรงของผู้ป่วย ทำมุม สี่สิบห้า องศากับเตียง ล็อกล้อรถเข็น พับเก็บที่วางเท้า นำเท้าของผู้ป่วยวางราบกับพื้น จัดท่าให้ผู้ป่วยเลื่อนตัวมาด้านหน้าเล็กน้อย พยาบาลอยู่ด้านหน้าของผู้ป่วย ย่อเข่า หลังตรงใช้มือทั้งสองข้าง จับขอบกางเกงหรือเข็มขัดรัดเอวของผู้ป่วย ใช้เข่าดันเข่าข้างที่อ่อนแรงหรือมีพยาธิสภาพ ผู้ป่วยใช้มือข้างที่มีแรง เกาะไหล่หรือเอวของพยาบาล เมื่อได้ที่ให้ส่งสัญญาณลุกขึ้นยืน และหมุนตัวลงนั่งบนเตียง เดี๋ยวผู้ป่วยเอาแขนจับไหล่พยาบาลนะคะ เราลุกขึ้นยืนพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ยืนมั่นแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราจะหมุนตัวลงเตียงนะคะ พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม จะเห็นได้ว่าการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกวิธีนั้น เป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากในการดูแลสุขภาวะของผู้ป่วยค่ะ ฉะนั้นพยาบาลและผู้ดูแลจะต้องให้ความสำคัญกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างปลอดภัยค่ะ